อ่าครับ วันนี้ผมมาอ่าสอนนะครับ อ่าเป็นการดูดอัดไฟล์นะครับ ดูดอัดไฟล์แล้วก็เช็คโค้ด นะครับ เช็คโค้ด นะครับ โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรม Honda อี ซี ยู สำหรับดูดอัดไฟล์นะครับ แล้วก็เช็คโค้ด นะครับ อ่าดูนิดนึงครับ เวลาเราเสียบสายนะครับ ลายเส้นตรงนี้มันจะขึ้นนะครับ ถ้าเราถอดลายเส้นออกปุ๊บ นะครับ มันก็จะ หายไป นะครับ แต่ถ้าเราเสียบปุ๊บ นะครับ ตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ นะฮะ อ่า เวลาเราดูข้อมูลเครื่อง นะครับ อ่า ให้เราเปิดสวิตช์กุญแจหนึ่งครั้ง เปิดสวิตช์กุญแจที่รถนะครับ มอเตอร์ไซค์หนึ่งครั้งนะครับ สถานะไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวตรงนี้นะฮะ สีเขียวตรงนี้นะครับ กรณีสตาร์ทรถได้นะครับ ไฟตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว นะครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นสีเขียว ถึงจะสามารถสตาร์ทรถได้ นะฮะ แต่ถ้า นะครับ ไฟไม่เป็นสีเขียว นะครับ ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด นะฮะ ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด ให้อยู่ที่สีเขียวอย่างเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้ผมจะสตาร์ทรถ อ่า ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ อ่า บิดคันเร่งสุดนะครับ บิดคันเร่งสุด นะครับ ค่าตัวนี้ก็จะเป็น เก้าสิบสาม เก้าสิบห้า นะครับ ที พี เอส อันนี้ก็จะเป็นรอบเครื่องนะครับ อุณหภูมิ นะครับ อุณหภูมิ นะครับ แล้วก็ เป็น map sensor แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ อ่า speed ของรถนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็น อ่า น้ำมันมินิเฟกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า ไฟนะครับ อันนี้ผมจะสตาร์ทรถนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราสตาร์ทรถเสร็จแล้วนะครับ มันจะบอกรอบ อาร์ พี เอ็ม ของรถก็คือเป็นรอบเดินเบาของรถนะครับ อ่า อันนี้ผมจะเบิ้ล เบิ้ลนะครับ เบิ้ล เบิ้ลรอบก็จะขึ้น เปอร์เซ็นต์คันเร่งก็จะขึ้นนะครับ การฉีดน้ำมันก็จะเพิ่มขึ้น อ่า ผมดับสวิตช์กุญแจ นะครับ ถ้าดับสวิตช์กุญแจปุ๊บ ไฟตัวนี้จะเป็นสีเขียว นะครับ อ่า นะครับ อันนี้คือการเช็คโค้ด ถ้ารถติดโค้ด นะครับ ตรงเนี้ยจะขึ้น โค้ดรหัสนะครับ ขึ้นโค้ดรหัส ถ้าติดปัญหาเราก็ลบโค้ดนะครับ ถ้าเราแก้ไม่ได้ นะครับ อ่า แก้ไม่ได้ รหัสมันก็จะ เพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้าแก้ปุ๊บมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ อ่า โอเค กรณีการดูดไฟล์นะครับ ดูดไฟล์ นะครับ ไฟล์จะดูดได้ก็คือ สี่สิบแปด ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ มีข้อแม้อย่างหนึ่งก็คือดูดแล้วเอาไปเขียนไม่ได้ แต่สามารถเอาไปเทียบได้นะครับ อันนี้ผมจะ ดูด นะครับ อ่า หกสิบสี่ เค นะครับ ก็เราก็มาเขียนนี่ครับ ดูดเขียนดูดเขียนนะครับ สอง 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 สองรายการ อันนี้ผมจะดูดนะครับ ดูดก็ เราก็เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บครับ ไว้ที่ไหน อ่า ผมเอาไว้ เดสก์ท็อป นะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็น ปลาวาฬ อ่าครับ พิมพ์ไว้ปลาวาฬอะไรเราก็
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าปลาวาฬอะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่เรา นะครับ อ่า ผมพิมพ์ไปปลาวาฬก็กด save นะครับ กด save อันนี้ผมเปิดสวิตช์กุญแจไว้แล้วนะครับ ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาดนะครับ การดูดการอัดห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด ผมก็จะมาช็อตตรงนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วกดโอเค ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นครับ ครับ จะสั่งให้ปิดกุญแจรถครับ หน้าจอจะสั่งให้ปิดกุญแจรถ อ่า พอปิดปุ๊บ นะครับ มันจะสั่งให้เราเปิดกุญแจรถอีกหนึ่งที นะครับ โอเค อ่า ไฟสถานะตรงนี้จะขึ้นเป็นสีม่วงแล้ว นะครับ ห้ามสตาร์ทรถเด็ดขาด เราสามารถอ่านข้อมูลจากกล่องนะครับ เราก็ใส่รหัสตรงนี้ไป นะครับ ศูนย์คูณแปดพัน นะครับ รหัสเอามาจากไหนนะครับ ก็เอามาจากตาราง ที่ผมมีให้ นะครับ เอามาจากตารางนะครับ ก็ แปดพัน ตรงนี้นะครับ เอามาใส่ อ่า ผมก็จะดูดนะครับ ดูด กดดูด ก็จะดูดก็จะรอแป๊บหนึ่ง แต่ว่าตัว หกสิบสี่ เค เนี่ย เราสามารถสามารถดูดเอาไปเทียบได้ นะครับ ดูดเอาไปเทียบได้ แต่ไม่สามารถดูดและเอาไปเขียนและเอาไปอัดได้ นะครับ สี่สิบแปด ห้าสิบหก สามารถดูด เอาไปเขียนได้ แล้วก็เอามาอัดได้นะครับ แต่ ห้าสิบหก ผมไม่แนะนำนะ นะครับ ก็คือไม่แนะนำ นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมดูดมาเพื่อจะมาเทียบกับไฟล์ที่ผมมีให้ว่ามันตรงกันไหม นะครับ มันตรงกันไหม นะครับ การเทียบผมจะมีเทียบให้อยู่ในอีกวิดีโอหนึ่ง นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นวิดีโอดูดอัด นะครับ เป็นวิดีโอดูดอัด กรณีนะครับ การดูด นะครับ อ่า ให้ดูแบตเตอรี่นิดนึงนะครับ ซึ่งโปรแกรม Honda ตัวเนี้ยจะมีบอกนะครับ ปริมาณแบตเตอรี่ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อ่า ผมแนะนำอย่างนี้ก็คือถ้าต่ำกว่า สิบ โวลต์เนี่ยนะครับ ห้าม map เด็ดขาด นะครับ หรือว่าห้ามชาร์จไฟตอน map เด็ดขาด นะครับ รอเราไปชาร์จก่อนแล้วก็ค่อยมา map นะครับ
ไม่ร้อนก็ได้
ก็จะประมาณนี้ นะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอมานี้อะไร เค ห้าแปด ที แปดหนึ่ง อ่านะครับ พอเราดูดมาแล้วปุ๊บนะครับ หน้าจอมันจะกดบอกว่าแย่นะครับ แย่ก็คือสามารถดูดได้แต่ไม่เต็มที่ นะครับ เราก็กดโอเค นะครับ กดโอเคปุ๊บ นะครับ ไฟสถานะก็ยังเป็นสีม่วงอยู่ห้ามสตาร์ทรถนะครับ ห้ามสตาร์ทรถก็ปิดสวิตช์กุญแจหนึ่งครั้ง ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจอีกหนึ่งครั้ง อ่า แสดงว่าเรา อ่า ดูดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปลาวาฬดูด นะครับ เห็นไหม ไฟล์มันจะ ได้ไม่เต็ม หกสิบสี่ เพราะว่ามันเป็นกล่อง หกสิบสี่ มันก็จะได้แค่ สามสิบสอง นะครับ โอเค กดออก อันนี้ เป็นวิธีการอัดไฟล์นะครับ อัดไฟล์ อ่า อัดไฟล์ นะครับ อัดไฟล์ อันนี้ผมจะใช้ไฟล์เดิมที่ผมมีอัดเข้าไปในกล่องเดิมนะครับ กล่องเดิมนะครับ อัดเข้าไป แต่ว่า อ่า จริงๆอ่ะ เราโมไฟล์เสร็จแล้วอ่ะนะครับ เราก็สามารถเอามาดูวิธีการอัดได้ การอัดของผมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ไฟสถานะ เป็นสีเขียว เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ก็กดมาที่การเขียน นะครับ การเขียน การเขียนปุ๊บเราก็เลือกไฟล์ที่เราจะอัด สมมุติเราไฟล์โมแล้ว นะครับ โมแล้วเราก็อัด อันนี้รหัสมันจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าประวานผมใช้เป็นกล่องของ หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะฮะ เราก็หาไฟล์หรือไฟล์ที่เราโมแล้วครับ ไฟล์โมแล้วเนี่ยครับ ไฟล์เนี้ยครับ ให้มันเป็น หกสิบสี่ นะครับ ดูนิดนึงให้มันเป็น หกสิบสี่ นะครับ ก็ผมจะเอาไฟล์เดิมเข้ากล่องเดิมนะครับ อ่า แปดพัน แปดพัน แล้วก็ใส่รหัสตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ รหัสตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมา กรณีดูดจะไม่มีตัวนี้ขึ้นมาครับ ถามว่าเอามาจากไหนก็เอามาจากตารางที่ผมมีให้ครับ นะครับ ตารางที่ผมมีให้นะครับ แล้วก็สั่ง เขียนได้เลย นะครับ ก็คือสามารถเขียนได้เลย ไม่ต้องไปกดตรงนี้นะฮะ สามารถเขียนได้เลย ก็เขียนปึ้ง นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่ง ตรงนี้ครับ ของรถแต่ละรุ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกัน นะครับ ไม่เหมือนกัน
หลานด้วย ไล่ไล่ดูไม่ดีไง
ก็ก็รอนิดนึงนะครับ
มันเอาไปติดเลย
รอจนกว่า มันจะขึ้นมันจะขึ้นนะครับ อ่า หกสิบสี่เค
ไล่ไล่น้ำมันให้ดู ไม่เสียหรอกก็ไล่น้ำมันหน่อย แล้วตัดหญ้า ไล่ไล่น้ำมัน ไล่อะไร มันไม่ติดมันต้องลองแหกดูว่า
เนี่ย ไอ้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
มันไม่ติดเฉยๆมัน
เป็น
มัน
ฮะ
เป็น
ใช่เหรอ ต้องเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยน
ไม่มีขายอะ
แกน อืม
เปลี่ยน
เปลี่ยนมาเลย
ตรงนี้เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็น